โอเคครับ ข้อนี้นะครับเป็นเรื่อง เรื่องอะไรเนี่ย อ๋อ เรื่องเวกเตอร์นะครับ ก็มันบอกว่า O เป็นจุดกำเนิดเนาะ ก็อันนี้ก็ขนาด AB ขนาด AB ก็คือ root ขนาด AB ก็คือเอา A ลบเอา A ลบกับ B นะครับ ก็มันคืออะไรนะ มันคือระยะห่างอะไม่ใช่ มันคือขนาดเวกเตอร์ หรือระยะห่าง ระหว่างจุด นั่นแหละครับ บวกกับ 1 บวก 4 กำลัง2บวกกับ 4 กำลัง2เนาะ เอาอะไรลบอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไงก็กำลัง2หมดแล้ว แต่ตามหลักเวกเตอร์ก็คือต้องเอาหลังลบหน้านะครับ กัดหลังลบหน้า ส่วน OA ก็ 0 0 0 ก็เอาอันนี้กำลัง2เลยก็ได้เนาะ เพราะว่าอันนี้มันลบ0อยู่แล้วเนาะ แล้วกำลัง2ก็ไม่ต้องสนใจเครื่องหมายนะครับ นี่ได้3 รูท 10ฝั่งนี้ติดไปก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ขอเปลี่ยนข้างขอดึงลบออกนะครับ 25 บวก 16 นี่ 41 เนาะกำลัง2ทั้ง2ข้างไปเลย เพราะสองข้างยังไงก็เป็นบวกอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็ 90 ย้าย 41 ไปลบได้ 49 3 บวก t กำลัง2ลืมกำลัง2เฉย ก็ถอดรูทได้บวกลบ 7 ก็ t กำลัง2ล่ะ มาจากไหนนี่กำลัง2อ๋อผมมึนครับ โทษที โอเค ก็ได้ t เท่ากับอะไร 4 กับลบ 10 เขาบอกว่า t เป็นบวกเนาะ ก็ t เท่า 4 แน่ๆละ แล้วมันก็บอกว่า OAB มีพื้นที่กี่ตารางหน่วย ครับ พื้นที่สามเหลี่ยม ถ้าคิดแบบเวกเตอร์คืออะไร คิดถึงพื้นที่คิดถึง cross นะครับ มันคือ1ส่วน2 OA cross I cross OB ขนาดนะครับ เอาแค่ขนาด ก็ คิดวิธีง่ายๆนะครับ ก็เอามา cross กันสดๆไปเลยนะครับ แล้วก็ค่อยหาขนาดเอา ก็ OA เนี่ยคืออะไร ก็เราคิดแค่ขนาดอะเนาะ ก็เราก็เอามาเลยก็ได้ครับลบ3 1 0 ส่วน OB นี่ก็คือเราได้มาแล้วนะ t เท่า4ก็4ลบ4 4ก็ไป cross กันลบ3 1 0 4ลบ4 4 I j k cross ไปเลยนะครับ cross ตามหลักปกติเลย j k 4นะครับ อันนี้ผมคิดเลยนะครับลบ12 อะไรเนี่ย12 8เนาะ ก็ได้ว่า1/2ของขนาด 4i ลบ10เอ้ยบวก 12j บวก 8k ก็ขนาดก็คือ root 16บวก1 4 4บวก4ก็1/2ข้างหน้า ก็คิดเลขออกมานะครับ จะได้เท่ากับ นี่นะครับ2 root 14คิดเลขแล้วก็ดึงตัวประกอบเนาะ